สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกับพวกเราใน Tangerine Tips and Tricks กันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เห็นพวกเราจัด costume กันมาแน่นขนาดนี้ใช่แล้วค่ะ เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับแล้วสำหรับในปีนี้นะครับ Google ก็มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเยอะเลยนะครับ อยู่ในธีมนะครับ Everything you need to get anything done นะครับ now in one place นะครับ Google Workspace นั่นเองนะครับ
ครับสำหรับ Google Workspace เองนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้เองนะครับ Google Chat แล้วก็ Google Meet นะครับที่เป็นตัวหลักๆเลยในการเปลี่ยนแปลงนะครับภายในปีหน้านะครับก็จะมีตัว Google Sites นะครับที่เราต้องมีการปรับเปลี่ยนไปใช้เป็น New Site ใหม่นั่นเองนะครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นที่เราสรุปมัดรวมมาให้ในวันนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน Google Workspace นะคะ อันดับแรกเลยที่เราสังเกตได้นั่นก็คือโลโก้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Calendar นะคะ หรือว่าในส่วนของ Drive นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนโลโก้ใหม่ค่ะ เรื่องที่สองนะคะก็คือในเรื่องของ Google Chat นะคะสำหรับองค์กรไหนที่ยังใช้ตัว Hangout Classic อยู่นะคะ อันนี้เนี่ยต้องแนะนำเลยว่าให้ปิดได้แล้วนะคะ เพราะว่าภายในต้นปีหน้านะคะ
ประมาณเดือน ห้า นะคะ หรือว่าพฤษภาคม Google นะคะจะมีการประกาศปิดตัว Hangout Classic อย่างถาวรค่ะ แล้วก็จะย้ายผู้ใช้งานทุกคนนะคะ มาใช้งานที่ตัว Google Chat ค่ะ ที่มีการพัฒนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งไฟล์เอกสาร หรือแม้แต่การสร้างห้องประชุมค่ะ ก็สามารถทำได้สะดวก แล้วก็ใช้งานผ่าน Google Chat ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
เรื่องที่สามนั่นก็คือในเรื่องของ Google Meet นะคะ Google Meet รอบนี้นะคะจะมีการในเรื่องของการประชุมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามนะคะ หรือว่าโพลแบบสำรวจที่จะขึ้นมาใน Google Meet ให้กับเราเลยค่ะ
อีกเรื่องนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ เวลาที่เรามีการประชุม video conference นะคะ ตอนนี้สามารถที่จะเปลี่ยน background พื้นหลังได้ตามใจที่เราชอบแล้วนะคะ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะของเรื่อง Google Sites ค่ะ Google Sites นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังใช้แบบคลาสสิกอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยประมาณช่วงกลางปีหน้าค่ะ Google Sites จะมีการบังคับย้ายไปที่ไซต์ใหม่ค่ะ ยังไงเนี่ยก็สามารถติดตามการย้ายหรือว่าการ integrate ข้อมูลหรือว่าการไปรับข้อมูลได้ที่ Tangerine ได้เลยค่ะ
และนี่นะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ทาง Google พัฒนาฟีเจอร์มาให้พวกเราใช้นั่นเองนะครับ
ค่ะสำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัยในการใช้งานแต่ละแอปพลิเคชันนะคะ สามารถไปย้อนดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราในช่อง YouTube นี้ได้เลยค่ะ
ครับใช่แล้วครับถ้ามีท่านไหนสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะนะครับสามารถส่งอีเมลมาหาพวกเราได้ที่ ซี เอส แอท ไทนเจอรีน ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ตามที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ครับและสำหรับปีใหม่นี้นะครับทางทีมงาน Tangerine ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขในช่วงปีใหม่และเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยกันครับ
ค่ะ แล้วก็รักพวกเราน้อยๆแต่รักพวกเรานานๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ